สวัสดีค่ะ วันนี้พาเพื่อนๆทำชูโรสนะคะ หรือว่าปาท่องโก๋สเปนด้วยหม้อทอดไร้น้ำมันกันค่ะ อันดับแรกนะคะ ใช้น้ำเปล่า หนึ่งร้อยหกสิบ มิลลิลิตร ค่ะ และก็จะใช้น้ำตาลทรายนะคะ สิบ กรัมด้วยกันค่ะ ต่อจากนั้นค่ะ จะใช้เนยจืด หกสิบ กรัมนะคะ เกลือป่นนิดหน่อยค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เราจะนำไปตั้งไฟค่ะ โดยใช้ไฟอ่อนนะคะ ตั้งไฟจนเนยแล้วก็น้ำตาลละลายดีนะคะ พอเนยนะคะละลายดีแล้วค่ะ เราจะใส่แป้งเค้กทั้งหมด เก้าสิบ กรัมด้วยกันค่ะ แป้งเค้กเนี่ยเราจะใส่เลยก็ได้นะคะ หรือว่าเราจะร่อนก่อนแล้วค่อยใส่ก็ได้เหมือนกันค่ะ ผสมส่วนผสมนะคะ เนยกับแป้งให้เข้ากันดีนะคะ เราก็จะทำการคนไปเรื่อยๆนะคะ โดยมีจุดสังเกตคือถ้าเกิดส่วนผสมเข้ากันดีแล้วเนี่ย เราจะไม่เห็นเม็ดแป้งนะคะ แล้วก็ตัวแป้งเนี่ยจะไม่ติดกระทะนะคะ จะไม่ติดภาชนะที่เราใช้ เราใช้ไฟปานกลางนะคะ แล้วก็คนให้เข้ากันไปเรื่อยๆนะคะ จนส่วนผสมเข้ากันดีค่ะ พอคนส่วนผสมจนเข้ากันดีแล้วนะคะ ได้ที่แล้วเนี่ยเราก็นำมาพักไว้นะคะ สักประมาณ ห้าถึงสิบ นาทีค่ะ ให้ตัวแป้งเนี่ยเย็นลงก่อนนะคะ พอตัวแป้งเริ่มเย็นลงแล้วนะคะ เราก็จะใส่ไข่ไก่หนึ่งฟองค่ะ และเราก็จะผสมไข่ไก่นะคะ ให้เข้ากับแป้งค่ะที่เราพักไว้นะคะ ค่อยๆคนผสมนะคะ จะสังเกตได้ว่าตัวเนื้อแป้งอะค่ะ เวลาผสมกับไข่ไก่แล้วเนี่ย เนื้อแป้งจะค่อยๆเหนียวขึ้นนะคะ ค่อยๆผสมไปนะคะ จนตัวแป้งเนี่ยเหนียวได้ที่นะคะ เมื่อผสมแป้งจนได้ที่แล้วนะคะ เราก็จะมาเทใส่ถุงบีบนะคะ โดยวันนี้เราจะใช้หัวบีบเบอร์ ยี่สิบสอง เป็นหัวแหลมแปดแฉกนะคะ ก่อนบีบนะคะ เราจะสเปรย์น้ำมันบนหม้อทอดไร้น้ำมันก่อนนะคะ แล้วค่อยๆบีบนะคะ ลงในหม้อทอดเลยค่ะ ใช้กรรไกรตัดจะง่ายนะคะ ค่อยๆบีบไปเรื่อยๆค่ะ จนเต็มหม้อทอดนะคะ หลังจากที่บีบเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะสเปรย์น้ำมันอีกหนึ่งครั้งนะคะ แล้วก็นำไปทอดในหม้อทอดไร้น้ำมันค่ะ อุณหภูมิที่ใช้นะคะ จะใช้อยู่ที่ หนึ่งร้อยหกสิบ องศานะคะ สิบห้า นาทีค่ะ พอครบ สิบห้า นาทีแล้วเนี่ย เราเปิดมานะคะ กลับด้านนะคะ แล้ว ทอดต่ออีก ห้า นาทีนะคะ รวมเป็น ยี่สิบ นาทีด้วยกันค่ะ เราก็จะได้ปาท่องโก๋สเปนหรือชูโรสเสร็จเรียบร้อยนะคะ พักส่วนนี้ไว้ก่อนค่ะ ต่อมานะคะเราจะทำชูโรสเป็นรูปหัวใจค่ะ สเปรย์น้ำมันก่อนเช่นกันนะคะ แล้วก็นำมาใส่ในหม้อทอดไร้น้ำมันเลยค่ะ หนึ่งครั้งต่อการทอดรูปหัวใจนะคะ จะได้สี่ชิ้นด้วยกันค่ะ นำเข้าไปทอดนะคะ โดยใช้อุณหภูมิเหมือนกันเลยค่ะ หนึ่งร้อยหกสิบ องศานะคะ รอบแรก สิบห้า นาทีค่ะ พอเสร็จปุ๊บเปิดนะคะ กลับด้านต่ออีก ห้า นาทีค่ะ ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะคะเสร็จเรียบร้อยนะคะ ชูโรสรูปหัวใจของเรานะคะ ก่อนทานเรานำมาคลุกน้ำตาลนะคะ โดยใช้สัดส่วนนะคะ น้ำตาลทราย หนึ่งร้อย กรัม ผสมกับผงชินนามอนนะคะ ครึ่งช้อนชาด้วยกันค่ะ ใครชอบมากใส่มากได้นะคะ ผงชินนามอนค่ะ พอคลุกเสร็จแล้วสามารถทานได้เลยนะคะ หรือว่าเพื่อนๆจะชอบ เอ่อ เป็นพวกช็อกโกแลตก็สามารถทำช็อกโกแลตที่สามารถมาดิบนะคะ เอ่อ จิ้มแล้วก็ทานก็อร่อยไปอีกแบบนึงค่ะ เมนูนี้ทำง่ายนะคะ ไม่ยุ่งยากเลยค่ะ แล้วก็ที่สำคัญไม่ต้องใช้น้ำมันด้วยนะคะ สำหรับการทอดค่ะ วันนี้ขอลาเพื่อนๆไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย